สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปนำเสนอ สื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ในรูปแบบเกม ชื่อ มือวิเศษสร้างป่า ซึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบนิเวศป่าไม้ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบขององค์ประกอบนิเวศค่ะ ค่ะ เรามาดูปัจจัยทางกายภาพนะคะ ซึ่งจะมีแสง ดิน แล้วก็น้ำค่ะ ปัจจัยทางชีวภาพนะคะ จะมีสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือกระดานนะคะที่เราจะใช้สร้างระบบนิเวศของเรานะคะ จะมีแหล่งน้ำพืชขนาดเล็ก พืชขนาดใหญ่ค่ะ อันนี้คือบอร์ดเกมของผู้เล่นค่ะ และนี่คือการ์ดเสี่ยงดวงนะคะ ที่เราจะทำการเสี่ยงดวงกันค่ะ ต่อไปเป็นการ์ดสถานการณ์นะคะ จะมีผลเสียผลดี ปัจจัย และก็ข้อมูลค่ะ นี่คือการ์ดองค์ประกอบระบบนิเวศนะคะ ที่เราจะใช้ในการสร้างระบบนิเวศของเราค่ะ จะมีบอกนะคะ ปัจจัยที่ใช้ แล้วก็ข้อมูลค่ะ และสุดท้ายนะคะ การ์ดปัจจัยที่เราจะได้ในแต่ละรอบค่ะ เริ่มแรกนะคะ เปิดการ์ดองค์ประกอบนิเวศ วางการ์ดองค์ประกอบนิเวศลงบนกระดานให้ครบทุกช่องค่ะ จากนั้นนะคะ เป่ายิงฉุบหาลำดับผู้เล่นค่ะ แจกกระดานให้ผู้เล่นนะคะ เริ่มแรกนะคะ แจกการ์ดปัจจัยให้ผู้เล่นจำนวนคนละสองใบค่ะ ผู้เล่นดูนะคะว่าเราได้ปัจจัยอะไรบ้าง จากนั้นทำการหยิบปัจจัยที่เราได้ตามการ์ดปัจจัยค่ะ ผู้เล่นคนแรกนะคะ เริ่มพิจารณาดูว่าปัจจัยที่เรามีสามารถนำไปใช้แลกองค์ประกอบสิ่งแวดล้อมใดได้บ้าง ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าจะแลกหรือไม่แลกในรอบนั้นก็ได้ค่ะ ถ้าแลกนะคะ ก็จะทำการแลกและหยิบไอคอนไปวางในกระดานที่เราได้สร้างระบบนิเวศ แลกครั้งละกี่ใบก็ได้ ซึ่งจะถือว่าจบรอบเล่นของเรา หรือเลือกไม่แลกก็จะทำการหยิบการ์ดปัจจัยเพิ่มหนึ่งใบ ซึ่งก็จะถือว่าจบรอบเล่นของเรา แล้ววนต่อไปด้วยผู้เล่นคนที่สองค่ะ ในรอบที่สองนะคะ จะทำการเปิดการ์ดเสี่ยงดวงได้นะคะ ซึ่งถ้าเปิดการ์ดเสี่ยงดวง ผู้เล่นก็จะไม่ได้การ์ดปัจจัยค่ะ เมื่อเล่นวนมาถึงรอบที่สี่นะคะ ก่อนแจกการ์ดปัจจัย ให้ทำการเปิดการ์ดสถานการณ์ก่อน เริ่มเปิดตั้งแต่รอบที่สี่เป็นต้นไป ซึ่งทุกคนจะได้รับผลจากการ์ดสถานการณ์ใบเดียวกัน แต่ผลที่ได้รับจะต่างกันตามองค์ประกอบในระบบนิเวศที่เราสร้างค่ะ เมื่อมีคนสร้างระบบนิเวศครบเป็นคนแรก จะถือว่าจบเกม และถือว่าเป็นผู้ชนะค่ะ